สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับพบกันวันนี้ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หนึ่งทุ่มสิบนาทีโดยประมาณนะครับ แจ้งข่าวด่วนสองข่าวจากธนาคารกรุงไทยครับความจริงธนาคารกรุงไทยเขาขึ้นข่าวหลายวันแล้วนะครับ แล้วก็มันใกล้วันแล้วที่จะเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้จึงเป็นเรื่องด่วนนะครับนำมาเล่าให้กับท่านผู้ชมทางบ้านฟังครับขอบคุณข้อมูลทั้งหมดจากเพจกรุงไทยแคร์ซึ่งเป็นเพจข่าวของธนาคารกรุงไทยจะแนบลิงก์ข่าวไว้ที่คอมเมนต์แรกให้ท่านผู้ชมอ่านเองครับส่วนในคลิปนี้จะอธิบายให้ฟังก่อนดังนี้ครับข่าวที่หนึ่งครับธนาคารกรุงไทยขอแจ้งยกเลิกเมนูถอนเงินสำหรับบัญชีเงินฝากประจำ ผ่านแอปกรุงไทยเน็ก ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด เป็นต้นไป ท่านสามารถทำรายการถอนเงินได้ตามปกติที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขาตามเวลาเปิดทำการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ กรุงไทยคอนแทคเซ็นเตอร์หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 อธิบายเพิ่มเติมให้ฟังครับก็คือพรุ่งนี้ครับวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด พรุ่งนี้เป็นต้นไปครับแอปกรุงไทยเน็กไม่สามารถถอนเงิน จากแอปกรุงไทยเน็กได้นะครับถ้าท่านใด ใช้แอปกรุงไทยเน็ก และ ใช้บัญชีเงินฝากประจำนั้น ผูกกับแอปกรุงไทยเน็ก อันนั้นเมนูสำหรับถอนเงิน บัญชีเงินฝากประจำก็ไม่สามารถถอนเงินได้ผ่านแอปกรุงไทยเน็กนะครับเพราะว่าธนาคารกรุงไทยยกเลิก ยกเลิกเมนูถอนเงินบัญชีเงินฝากประจำ ผ่านทางแอปกรุงไทยเน็กนะครับ เพราะฉะนั้น ผู้ใช้แอปกรุงไทยเน็ก ที่ผูกกับบัญชีเงินฝาก ธนาคารกรุงไทยซึ่งเป็นบัญชีเงินฝากประจำ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด ไม่สามารถทำรายการผ่านแอปกรุงไทยเน็กได้นะครับผู้ มีบัญชีเงินฝากประจำต้องถอนที่ธนาคาร ที่สาขาธนาคารนะครับตามวันเวลาที่เปิดทำการ หรือกด เอ ที เอ็ม ประมาณนั้นได้นะครับ อันนี้เป็นข่าวที่หนึ่ง ดูรายละเอียดที่ลิงก์ที่หนึ่งที่คอมเมนต์แรก นะครับเป็นเพจกรุงไทยแคร์แจ้งไว้นะครับ ข่าวที่สองครับ ธนาคารกรุงไทยแจ้งว่าเพื่อความปลอดภัยและเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้งานแอป กรุงไทย Business จะรองรับระบบปฏิบัติการ iOS สิบสาม ขึ้นไปนะครับ Android เก้า ขึ้นไปตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด เป็นต้นไป โปรดอัปเดตระบบปฏิบัติการบนโทรศัพท์มือถือเพื่อความพร้อมในการใช้งานรายละเอียดสอบถามเพิ่มเติมที่ Contact Center หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 เก้า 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 ครับอันนี้หมายถึง ผู้ใช้ โทรศัพท์มือถือระบบ iOS นะครับกับผู้ใช้โทรศัพท์มือถือระบบ Android ต้องอัปเดตเป็นเวอร์ชันสิบสาม ขึ้นไปนะครับ iOS ส่วน Android ต้องอัปเดตเป็นเวอร์ชันเก้า ขึ้นไป ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มิถุนายนเป็นต้นไปครับหากเวอร์ชันต่ำกว่านี้ จะไม่สามารถใช้แอปกรุงไทย Business ได้นะครับก็แจ้งให้ทราบโดยทั่วกันรายละเอียดอยู่ที่ลิงก์ที่สองที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ